สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการปกป้องสิทธิ์ในผลงานของตนเอง และเคารพสิทธิ์ในผลงานของผู้อื่นนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ นักเรียนรู้จักคำว่าสื่อสังคมออนไลน์ หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าโซเชียลมีเดียกันบ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไอคอนที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ ที่เรียกว่าสื่อสังคมออนไลน์ จริงๆแล้วสื่อสังคมออนไลน์ก็คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสาร พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยผ่านสื่อต่างๆเหล่านี้ได้ค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ใช้โซเชียลมีเดียทำอะไรกันบ้าง ใครเคยโพสต์ หรือว่าเข้าไปกดไลค์ถูกใจรูปของเพื่อนบ้างคะ หรือบางครั้งเราก็ไปแชร์ข่าวสาร แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของคนอื่นใช่ไหมล่ะคะ แล้วนักเรียนเคยเจอแบบนี้ไหมคะ ถ่ายรูปกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็เอารูปเราไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ชอบไหมคะ นักเรียนชอบรูปที่เพื่อนเอาไปโพสต์ไหม มีบางคนชอบแล้วก็บางคนไม่ชอบใช่ไหมล่ะคะ แล้วจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์นำรูปคนอื่นไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียไหมคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้จักกับคำนี้ค่ะ คำว่าลิขสิทธิ์ เดี๋ยวให้นักเรียนดูคลิปจากช่อง YouTube ที่ครูให้ดูนะคะ แล้วนักเรียนก็จะได้รู้จากคำว่าลิขสิทธิ์มากขึ้นค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสวยๆ เพลงดีๆ หรือเทคโนโลยีล้ำๆ แน่นอนว่าเมื่อความคิดสร้างสรรค์นั้นมีมูลค่ามากขนาดนี้ มันจึงกลายเป็นทรัพย์สิน ที่เราคุ้นหูกันว่าทรัพย์สินทางปัญญา แน่นอนว่าเมื่อมีทรัพย์สินก็หนีไม่พ้นที่ต้องมีเหล่ามิจฉาชีพจ้องจะขโมยความคิดที่มีมูลค่าเหล่านี้ ที่เราเรียกกันว่าการก๊อปปี้นั่นเอง เพราะอย่างนี้แหละครับ เราจึงมีกฎหมายลิขสิทธิ์มาปกป้องความคิดสร้างสรรค์ของเราจากขโมยพวกนี้ไงล่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์กันก่อน ลิขสิทธิ์คือสิทธิแต่เพียงผู้เดียวในการกระทำการใดๆกับผลงานที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้น นั่นก็หมายความว่ามีแค่เราคนเดียวที่จะสามารถขาย ให้เช่า ดัดแปลง หรือทำอะไรก็ตามกับความคิดสร้างสรรค์ของเรา บางคนอาจจะคิดว่าลิขสิทธิ์จะต้องจดทะเบียนซะก่อน เราขอบอกไว้เลยว่า ผิดครับ มาเรามาลองทำความเข้าใจกับเรื่องลิขสิทธิ์กับเรื่องของนายคนนี้กันดู นายต้น หนุ่มนักวาดภาพประกอบ มีสไตล์ภาพวาดและ character เป็นของตัวเองชัดเจน ได้สร้างแฟนเพจรวบรวมผลงานให้มีคนมาเข้าชม โดยภาพวาดพวกนั้นก็ไม่ได้มีไว้ขาย นายต้นก็เลยไม่ได้ใส่ลายเซ็นหรือเครดิตไว้บนรูป จนบางคนสงสัยว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เราขอบอกเลยว่ามีครับ เพราะตามกฎหมายลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างผลงานขึ้นมา และภาพวาดของนายต้นเนี่ยก็จัดอยู่ในงานศิลปกรรม ซึ่งจัดเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นายต้นก็จะมีลิขสิทธิ์ภาพวาดของตัวเองไปตลอดชีวิต หรือแม้แต่นายต้นเสียชีวิตไป ลิขสิทธิ์ก็จะมีอายุต่อไปอีกห้าสิบปีเชียวนะ แล้ววันหนึ่งนายตูมตามที่แต่เดิมเป็นแค่คนที่เข้าไปกดไลค์เพจ ติดตามงานของนายต้น เกิดหัวใสนำภาพวาดของนายต้นไปสกรีนลงเสื้อยืดเพื่อขาย เพราะนายตูมตามคิดว่างานของนายต้นไม่มีลิขสิทธิ์ พอนายต้นเจ้าของผลงานมาเห็นเข้า ก็สามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้ทันที หลายคนน่าจะคุ้นหูกับคำนี้ ซึ่งตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์คือการทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่งานต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้ที่ทำจะต้องรับโทษอาญาและจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย แต่ถ้าย้อนกลับไปนายตูมตามติดต่อซื้อภาพวาดของนายต้นให้เรียบร้อยเพื่อมาสกรีนลงบนเสื้อยืดของตัวเองไว้ใส่เล่นๆแค่ตัวเดียว แต่นายต้นได้ไปเจอนายตูมตามกำลังขายเสื้อยืดลายภาพวาดของตัวเองในตลาดนัดซะอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนี้นายต้นสามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกัน เพราะนายตูมตามไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไปขายสักหน่อย แต่พอสืบไปสืบมากลับพบว่าเสื้อยืดที่ขายอยู่ในตลาดไม่ใช่ฝีมือของนายตูมตาม แต่เป็นฝีมือของร้านสกรีนเสื้อที่นายตูมตามไปใช้บริการ โดยแอบก๊อปไฟล์ไปผลิตและขายกันเองเงียบๆ ถ้าเป็นแบบนี้ร้านสกรีนเสื้อก็มีความผิดเต็มๆคนเดียว ส่วนนายต้นก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากร้านสกรีนเสื้อหัวหมอได้ทันที ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะกังวลว่า และที่เรากดแชร์ภาพจากเพจล่ะ จะโดนฟ้องกับเขาไหมเนี่ย เราขอบอกเลยว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดแน่นอนครับ เพราะการแชร์ภาพถือเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นั่นก็คือ ติชม วิจารณ์ หรือแนะนำผลงานโดยรับรู้ความเป็นเจ้าของ แต่ถ้านายตูมตามบอกว่า ของผมก็เรียกว่าแชร์ภาพ แต่แชร์ด้วยการตีพิมพ์เป็นหนังสือวางขาย มีรายได้เข้าตัวเองซะอย่างนั้น แบบนี้ถือว่าผิดแล้วล่ะครับ เพราะถึงจะทำตามข้อยกเว้น แต่ขัดต่อผลประโยชน์ของนายต้น นายต้นก็สามารถฟ้องนายตูมตามได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ พอได้ฟังเรื่องของนายต้นกับนายตูมตาม หลายคนก็น่าจะเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์กันมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะในอนาคตมิจฉาชีพพวกนี้คงมีวิธีการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เราคาดไม่ถึงอีกมาก ซึ่งการเรียนรู้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็ถือเป็นอาวุธสำคัญของนักสร้างสรรค์ทุกคน เพื่อยับยั้งการทำลายมูลค่าความคิดอย่างการก๊อปปี้ ในวันข้างหน้านักสร้างสรรค์จะได้มีพลังในการสรรสร้างสิ่งใหม่ให้โลกใบนี้ต่อไป
เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปจบแล้ว คราวนี้นักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าลิขสิทธิ์สามารถเกิดขึ้นได้ทันที ตั้งแต่ที่เราสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเลยนะคะ และนอกจากนี้ผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา ยังถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา สามารถนำมาสร้างรายได้ เข้ากระเป๋าให้เราได้อีกด้วย แล้วถ้าหากว่ามีใครอยากจะขโมย ทรัพย์สินทางปัญญาของเราไปดัดแปลง แก้ไขทำซ้ำ หรือว่าเอาไปเผยแพร่ โดยที่ไม่ขออนุญาต แบบนี้เรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ผิดกฎหมายอีกด้วย ส่วนในเรื่องการแชร์ภาพในอินเทอร์เน็ตมาใช้ ยังได้รับข้อยกเว้นในการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจค่ะ ยังสามารถแชร์ภาพเพื่อนกดไลค์ใน เฟซบุ๊ก ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเพื่อนต้องอนุญาตด้วยนะคะ สิ่งสำคัญ การที่เราเป็นเจ้าของผลงาน เราก็ต้องรู้จักวิธีปกป้องสิทธิ์ในผลงานของเราด้วยนะคะ ยกตัวอย่างในภาพ รูปนี้เป็นภาพที่ครูโบเป็นคนถ่ายเองค่ะ ก่อนที่ครูจะนำรูปนี้ไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย ครูก็ได้ใส่ลายเซ็นลายน้ำให้กับรูปภาพ ใส่ชื่อครูลงไปในรูป ใครมาเห็นก็จะได้รู้ว่ารูปนี้เป็นรูปของครู ครูเป็นคนถ่าย และนอกจากนั้นครูก็ยังให้เครดิตกับสถานที่ที่ครูไปถ่ายด้วยนะคะ และในทางกลับกัน นอกจากเราจะรู้จักวิธีปกป้องสิทธิ์ในผลงานของเราแล้ว เราก็ยังต้องเคารพสิทธิ์ในผลงานของคนอื่นด้วยนะคะ หากเราจะนำภาพ ข้อมูล ข้อความต่างๆของคนอื่นมาใช้ เราก็ควรจะให้เครดิตกับเจ้าของผลงานนั้นด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ครูก็ได้ใส่ลิงก์ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ หรือว่าการปกป้องสิทธิ์ในผลงานของตัวเอง นักเรียนลองไปกดดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ปอลอ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ